เกษตรกรหัวใจแกร่งกับเรื่องราวของลุงยุทธนะครับ แม้ว่าจะขาพิการแต่ว่าเขาพลิกสวนยางเดินหน้าปลูกทุเรียนหมอนทองคุณภาพนะครับ ปรับเครื่องมือออกแบบงานเองทุกขั้นตอนเลยครับ เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพร่างกายพร้อมใจที่สู้ด้วยครับ การใช้รถ ATV ลากเครื่องตัดหญ้าแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่เป็นการดัดแปลงเครื่องมือการใช้งานดูแลสวนทุเรียนให้เข้ากับสภาพร่างกายของลุงยุทธหรือว่านายงยุทธเจษฎาวรกุลอายุ 57 ปีครับเจ้าของสวนทุเรียนลุงยุทธที่ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 13 บ้านพรุราชาตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังครับนี่เป็นตัวอย่างของผู้ไม่ยอมแพ้ครับแม้ว่าจะมีข้อจำกัดเรื่องขาพิการซึ่งลุงยุทธเนี่ยมีอาชีพหลักก็คือเปิดร้านปักจักรคอมพิวเตอร์ครับแล้วก็มาต่อยอดอาชีพเสริมจากที่ดินสวนยางเดิมที่ต้องเจอกับปัญหาราคายางมันตกต่ำสู่สวนทุเรียนหมอนทองเนื้อที่ 10 ไร่ครับจำนวน 282 ต้น ลงแรงดูแลเองทุกขั้นตอนนะครับทั้งปรับพื้นที่ปลูกบำรุงดูแลรักษาครับแม้ว่ากระทั่งการปีนต้นทุเรียนก็ยังทำเองเลยครับจนออกผลผลิตรุ่นแรกในปีนี้ครับแม้ว่าต้องใช้ชีวิตกับข้อจำกัดทางร่างกายจากภาวะโปลิโอที่ส่งผลกับขาซ้ายตั้งแต่ยังเล็กนะครับแต่ก็สามารถปีนต้นทุเรียนได้ขึ้นไปผูกเชือกนะครับไปตัดผลผลิตเองอย่างคล่องแคล่วครับไม่ต้องพึ่งแรงงานจ้างมาเลยครับ
ซึ่งยากหนักหนักมาก โดยเฉพาะการขึ้นไปโยงลูกอย่างเงี้ย โยงลูกแล้วก็เต้าลูกอย่างเงี้ย สังเกตได้ว่ากิ่งมันชิดๆกัน ต้องขึ้นครับ ครับขึ้นเองเลยครับ ถ้าเราไม่ขึ้นเองเราต้องจ้าง พอจ้างปุ๊บเราก็ต้องตัดเหมาทั้งสวน เพราะว่าเขาไม่มาจ้างเขารายครั้งรายคราเนี่ย มันก็ต้องแพงนะ ก็ต้องเราขึ้นไปเองไปดมกลิ่น ไปเคาะเองฝึกเองนะ แล้วก็ตัดลงมา วันหลังก็ขึ้นอีกเนี่ย ก็ตัดขึ้นไปตัดอีก ถ้าลูกไหนยังไม่แก่จัดเราก็อย่าตัด เพราะเดี๋ยวพอขายออกไปมันเสียความรู้สึกของผม
ปีนี้เข้าปีที่ 4 นะครับของการปลูกทุเรียนแล้วก็เป็นปีแรกที่ให้ผลผลิตอย่างสมบูรณ์กว่า 200 ลูกนะครับเฉลี่ยลูกละ 4 กิโลกรัมบางลูกหนักถึง 10 กิโลกรัมก็มีครับลุงยุทธตั้งราคาขายเอาไว้ครับกิโลกรัมละ 100 บาทนะครับเน้นขายปลีกแล้วก็ไม่กังวลเรื่องราคาเพราะว่าเน้นคุณภาพนะครับ
สำหรับตัวผมเองผมไม่ถือว่ามีผลกระทบ เพราะว่าผมก็มีจำนวนน้อย แล้วก็เป็นมือใหม่ เรายังไม่เคยเจอราคาที่ได้มาราคาที่ว่าสูงสูงอยู่100กว่า180อะไรเราไม่เคยเจอ เราเจอที่ว่าเราได้ขาย100เราก็ดีใจแล้ว เพราะว่าผมก็ตั้งเป้าว่า ขายยางราคาโลละ40กว่าบาท แต่ผมขายทุเรียนโลละ100ก็ผมพอใจแล้ว เพราะต้นหนึ่งหลายลูก ครับ เนี่ยก็ผมก็เลยไม่มีผลกระทบอะไรกับผมเพราะผมขายปลีก ส่วนในท้องตลาดก็ขายกันอยู่ 80 90 ผมก็ขาย100เพราะว่าผมถือว่าคุณภาพผมก็สู้ได้ เท่าที่ลูกค้าซื้อไปก็ว่าอร่อยดีกินอร่อยเนื้อหวานแล้วก็ที่ดีๆก็คือเปลือกบางก็คือไม่เอาเปรียบผู้ซื้อเพราะกรณีที่เราซื้อลูกโตไปส่วนมากจะได้น้ำหนักของเปลือก ส่วนเนื้อมีนิดเดียวแต่ของผมเชื่อได้ว่าเป็นน้ำหนักของเนื้อแท้ๆ
ลุงยุทธบอกว่ากว่าจะทำสำเร็จนะครับก็ต้องเรียนรู้ทุกอย่างเลยครับเริ่มต้นมาจากศูนย์นะครับโดยอาศัยคำแนะนำจากเพื่อนที่มีความรู้ด้านการปลูกทุเรียนแล้วก็ทดลองทำอย่างจริงจังนะครับค่อยๆปรับตัวสะสมประสบการณ์จนกลายเป็นเจ้าของสวนทุเรียนที่มีลูกค้าจากในและก็นอกพื้นที่แวะมาเยี่ยมชมตลอดเลยนะครับซึ่งระยะเวลาที่ลงมือทำสวนเองนะครับลุงยุทธบอกว่าลงทุนไปแล้วเกือบ3ล้านบาทนะครับเป็นการลงทุนที่สะท้อนถึงความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นในระยะยาวด้วยครับ ลุงยุทธเน้นนะครับว่าจริงๆการทำสวนทุเรียนเนี่ยใจต้องรักแล้วก็ทุนต้องถึงด้วยเพราะว่าต้องดูแลเองทุกต้นเลยแต่ว่าก็คุ้มค่าเพราะว่าความตั้งใจอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยได้กินทุเรียนที่อร่อยแล้วก็เป็นของดีจริงๆด้วยครับ